ฟังคุณบอยมาสองเทปแล้วก็จริงๆนะเราจริงๆเราเจอ ซี อี โอ แต่ละท่านเนี่ย
ใช่ครับ
แทบจะไม่เหมือนกันเลยนะแต่ละคนเองก็มี
ใช่
มีแนวคิด
ความเป็นตัวของตัวเองเนาะ
อืม
ใช่ครับ
ใช่ป่ะมีแนวคิดที่ไม่เหมือนใครบางคนเนี่ยมาจากครอบครัวที่รวยอยู่แล้วแต่เราก็ว่าเขาไม่ได้เอาเขาเกิดมารวยเขาก็ไม่ผิดนะเขารับช่วงต่อจากคุณพ่อคุณแม่มาแต่การรับช่วงต่อนี้ก็ไม่ใช่ง่ายบางคนเนี่ยจนแบบไม่มีอะไรจะกินเลยก็มีเหมือนกันแต่เขาสามารถขึ้นมาเป็น
ถูก ครับ ครับ
ซี อี โอ ที่มีเงินเป็นร้อยล้านได้
ครับผม
ส่วนบางคนเคยรวยแล้วก็ล้มแล้วกลับมารวยได้ใหม่อย่างเช่น
อืม
คุณศิริวัฒน์แซนด์วิชไง
ใช่เลยครับ
ใช่ใช่
เนาะนะคะอ่ะอีกเทปหนึ่ง
เทปนี้ ตอนนี้พิเศษนิดหนึ่ง <chuckles> ซีอี
ค่ะ
โอ แบบไม่เหมือนใครจริง ๆ ครับ ต้องบอกอย่างงั้น
เออเทปไหนคะ
ของคุณวราวุธ เบญจาพุทธารักษ์ครับ
อ๋อ
อืมพี่โอพี่โอ
อืมพี่โอพี่โอเนี่ยเขาทำเกี่ยวกับ
พี่โอครับ
<laughs>
ด้าน Gold Future
ใช่ครับ
ทำเกี่ยวกับการลงทุนทอง
เรียกว่าเป็นผู้บริหารเลยเนอะ
ผู้บริหารระดับสูงของการลงทุนทองคุณผู้ชม
อืม
ใช่ครับ
แต่ แนนรู้เลยว่าชอบอะไร
<chuckles>
เขา contrast มากอะ activity เขาคือ
activity เขา <laughs> ใช่
ถูกต้องครับ คือการขับขี่ เอ่อ Harley-Davidson ครับ
ฮาเล่ อือหือก็เลยรู้สึกว่าคนคนหนึ่งสามารถทำอะไรได้หลายอย่างใช่ไหม
ใช่ แล้วแล้วช่วงนั้นเป็นช่วงตัดต่อ ที่แบบ มีความวุ่นวายในชีวิตมาก แล้วคือ
ยังไงคะ
คือแล้วฟัง เขาสัมภาษณ์อะครับ ก็คือแบบรู้สึกแบบ
อ่าฮะ
ชีวิตได้มีการแบบปลดปล่อย เฮ้ยมัน
อืม
มันไม่ต้องไปซีเรียสอะไร เครียดกับชีวิตมาก คือต้องใช้ชีวิตแบบ
อืม
ให้คุ้มค่าครับมีความสุขกับการใช้ชีวิตดีกว่าครับ
ค่ะ อือฮึชอบอันนึงที่เขาบอกแนวคิดมาก็คือยี่สิบสี่ชั่วโมงเนี่ยแนนก็คืออยากจะรู้ตัวแนนเองเนี่ยก็เป็นคนทำงานตัวพวกเราทุกคนเองเป็นคนทำงานใช่ไหมเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะคุณแบ่งเวลายังไงเพราะ
ใช่ครับ ใช่ช่วงนั้น
ใช่
ว่าเขาแบ่งเวลาได้เก่งมากอ่ะคือเขาทำ
เลย ครับ
ใช่
บริษัทของเขาเอง Gold Future นี่คือมัน run ทั้งวันคุณผู้ชมที่ลงทุนทองจะรู้เนอะว่าราคาเนี่ยเขา
ใช่
run กันทั้งวัน
ครับ
ปรับเปลี่ยนตลอด
แต่ เขาก็มีเวลามาขี่ฮาร์เลย์ไม่ได้ขี่แบบเล่นๆนะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
ขี่จริงจังแบบไปต่างจังหวัดเป็นกรุ๊ปเป็นร้อยๆคนแบบเนี้ยเขาก็แบ่งเวลาได้เขาบอกว่าเขามีจุดอยู่คือสามแปดยี่สิบสี่ชั่วโมงก็คือหารสามคุณผู้ชมแปดชั่วโมงทำงาน
ใช่ ครับ
แปดชั่วโมง activity หรืออยู่กับครอบครัวแล้วแต่คุณแปดชั่วโมงเนี่ยต้องนอนบางคนเนี่ยใช้ชีวิตแนนคนหนึ่งคือใช้
อืม
ใช้ชีวิตไม่เป็น
เวลานอนอ่ะน้อยเกินไปใช้เวลานอนไม่ใช่ว่าทำงานเยอะเลยนะคือแนนเนี่ยเป็นพวกแบบ activity มาก
ครับ
บางวันก็งานมากอะไรแบบนี้อย่ามาแอบขำ activity ก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนเราข้ามเรื่องนี้กันไปอ่ะ
<chuckles> อาครับ
ต้องบอกว่าบุคลิกพี่โอด้วยแหละ
อืมคือพี่โอเขาเขาน่าสนใจ
จากแต่ก่อนที่เราเคยจินตนาการภาพนะคุณผู้ชมว่าคนขี่พวก
อืม อืม
chopper ฮาร์เลย์อะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบเป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆมีรอยสักอ่าใส่เสื้อหนังเออกางเกงหนังอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ดูเทปของพี่โอจะบอกว่าโอ้ยพี่โอไม่ไม่มีลุคนั้นเลย
ฮาเล่อ่า อ่า อ่าฮะอ่าใช่ใช่ใช่ อืม ใช่ค่ะ
เป็นผู้ชายขาวๆดูสะอาดใส่แว่นใช่ผอมๆอืมแต่ขับฮาร์เลย์อืม
ตีตี อืม แต่หัวใจเขาเนี่ยแบบแมนเกินร้อยเนอะวิธีการตอบการพูดการจานี่ฟังแล้วแบบคือชัดเจนคุณผู้ชมคือแนนไม่ต้องแปลอะไรฟังคือฟังแล้วแบบอืมค่ะอ๋อแม่ก็ใช่เลยค่ะก็อยู่แบบเดียวเนอะทั้งเทป
ครับผม
Get your motor running. Head out on the highway.
คุณผู้ชมคะในเบรกสุดท้ายของรายการค่ะ เรายังขออนุญาตใช้สถานที่นะคะจากร้าน พี เอช ดี ค่ะ อยู่ที่ อาร์ ซี เอ โซน เอ ค่ะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านฮาร์เลย์นะคะ ที่พี่โอเนี่ยมาเป็นประจำนะคะ ไม่ได้เป็นหุ้นส่วนแต่อย่างใด แต่เรียกว่าสนิทแบบเป็นพี่น้องกับเจ้าของร้านเลย เพราะพี่เขาเองก็เล่นรถแบบนี้เหมือนกันนะคะ ทิ้งท้ายเบรกที่แล้วค่ะ ด้วยเราบอกว่าวิธีการบริหารงานบริหารคนของพี่โอเนี่ยแปลกไปจากคนอื่น ซึ่งแปลกไปในทิศทางที่ดีด้วยนอกจากนั้นเองวิธีการบริหารชีวิตครอบครัวของพี่โอเองก็มีจุดที่น่าสนใจที่ต้องหยิบมายกมาพูดคุยกัน
ผู้บริหารท่านนี้มีแนวทางการบริหารไม่เหมือนใครแล้ว การดูแลครอบครัวก็ยังสบายๆอีกด้วยล่ะครับ
การบริหารครอบครัวพูดถึงลูกก่อนเลยเพราะเมื่อกี้แอบพูดค้างไว้แล้ว เวลาปล่อยลูกให้เลี้ยงเนี่ยผู้บริหารในส่วนมากเขาก็จะให้ไปเรียนโรงเรียนดีๆนานาชาติส่งไปเรียนต่างประเทศพี่โอไปประเทศไหนคะลูก
ข้างบ้านครับ
ไปประเทศประเทศเพื่อนบ้าน
ข้างบ้านไม่ถึงห้ากิโล
ไปข้างบ้านข้างบ้านเป็นโรงเรียนดีอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
โรงเรียนข้างบ้าน ไม่ไม่เชิงกับดีอะครับแต่เป็นโรงเรียนเอกชนซึ่งมีครูไม่ดูนักเรียนไม่เกินสามสิบคนเรียนเล็กๆอ่าแล้วหนึ่งห้องมีสามคนครูสามคนอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าอย่างนั้นดูแลลูกผมได้ดีกว่าและไม่ต้องมีบังคับต้องใส่ชุดตัดผมสั้นอะไรเงี้ยไม่ต้องขอมีเวลาเล่นเยอะๆการบ้านไม่ต้องเยอะอ่าแล้วก็เช้าสักเจ็ดโมงตื่นไปถึงเรียนแปดโมงห้าโมงกลับมาเล่นกับพ่อได้หกโมงเล่นกับพ่อได้สามทุ่มนอน
อืม มีเวลาเล่นเยอะๆทำไมไม่ห่วงอะคะว่าเขาจะกลายเป็นคนที่อาจจะด้อยกว่าคนอื่นที่เขาเรียนนานาชาติไหมเขาจะด้อยกว่าคนที่ไปเรียนต่างประเทศไหมเราไม่ห่วงเนี่ย
ถ้าเขาจะด้อยผมน่าจะด้อยกว่าเขาเยอะผมไม่อยากจังหวัดเชียงรายโรงเรียนกระเปียกเรียกอะไรก็ไม่รู้
อือฮึ
ก็ยังมาได้ถึงอย่างนี้ไม่หรอกมันอยู่ที่คนท่านเป็นคนดีเพื่อนรักมีมี
อือฮึ
logic ในการคิด
อือฮึ
ไม่เอาเปรียบคนอื่น
นี่คือ
ยังไงคนอย่างนี้ก็โตคนเก่งแต่ไม่มีอย่างนี้เลยก็ก็แค่นั้น
นี่คือวิธีคิดในการสอนลูกบอกว่าจบจากจังหวัดเชียง
คนเชียงรายฮะ
เชียงรายจบจากโรงเรียนธรรมดา
ธรรมดาเรียนประจำจังหวัด
แล้วเข้าสู่กรุงเทพได้ไงคะ
ก็เรียนมชจบก็อย่างที่บอกพอดีแบงค์เขาอยากได้คนไปทำงานเขาไปที่มหาลัย
ก็ดึงมาขยับมาเรื่อยๆพี่โอ๋ก็เลยมีทัศนคติว่าไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนในโรงเรียนที่หรูหราเพียงแต่ว่าให้ลูกเป็นคนดี
สำคัญคือเราดูแลเขาดีหรือเปล่าไม่ใช่ครู
อือฮึแล้วพี่โอมีเวลาการแบ่งเวลาไปหาลูก
เพราะถึงบ้านสอนการบ้านทุกครั้งสอนเลขสอนวิทยาศาสตร์แม่ก็สอนภาษาไทยสังคมที่ผมไม่ไม่เก่ง
อือฮึคุณแม่ทำงานอะไรคะขอโทษที
คือเมื่อก่อนเนี่ยทำงานเป็นหัวหน้า finance เหมือนกันแล้วก็บริษัทปิดตอนสี่สิบก็ไม่ต้องทำละดูแลลูกดีกว่า
อือฮึ อ๋อตอนนี้คุณแม่ก็เป็นแม่บ้านดูแลลูกอย่างเดียวพี่โอเป็นหัวหน้าครอบครัวเจอกับภรรยาคนนี้มากี่ปีแล้วคะเนี่ย
ลูกไป โห กี่ปีแล้วเนี่ย
ยี่สิบได้ไหมคะ
น่าจะเกิน
เกินยี่สิบกว่าปีพี่โออายุประมาณขอบอก
สี่สิบห้า
แอบบอกอายุได้ใช่ไหมคะ
สี่สิบห้า
พลาดไปซะแล้ว
สี่สิบห้า
สี่สิบห้านะคะก็คือประมาณยี่สิบปีที่แล้ว เราได้เจอกับภรรยาคนนี้ ถูกใจอะไรในความเป็นพี่เขาอะ พี่เขาชื่ออะไรคะภรรยา
ชื่อเอ
ถูกใจอะไรพี่เอ๋คะ
ถูกใจอะไร
อืมอยากรู้อะ
ก็ เป็นเป็นผมอะเป็นคนดี ก็เชื่อใจได้ไม่ พูดง่ายๆนะไม่งี่เง่า
อือหือ ที่นั้นต้องคอยเจาะเจาะถามไม่ค่อยเจาะไปเนี่ยเพราะว่าพี่โอเป็นคนที่แบบมีแนวคิดไม่ค่อยเหมือนคนอื่นสักเท่าไหร่
แค่นั้นพอแล้วเราไม่ได้ไม่แต่งงานด้วยนะอยู่ด้วยกันก็ด้วยรักกันไม่ต้อง
อือหือพี่โอเป็นผู้บริหารที่แปลกมากตั้งแต่สัมภาษณ์มา
อ่าก็ไปขอพ่อพ่อก็บอกเออถ้ารักลูกเขา
ตอนนั้นพี่มีอะไรเป็นหลังหรือยังคะ
เด็กกระโปโลมั้งทำงานใหม่ๆไม่มีอะไรเลย
แต่ว่าคุณพ่อเขาเห็นในความ ความดีของเราหรือว่ายังไงคะ
ก็ ต้องกล้าขอกล้าให้มั้ง
คุณพ่อเป็นสไตล์เดียวกับพี่โอ
ทหารทหารด้วยดุด้วย
แล้วเขาไปขอลูกสาวเขาพี่เอ๋
พันพันโทด้วยนะ ทำไมนั้นนะ
นี่อย่างนี้มันต้องมีเทคนิคแล้วพี่อย่างนี้เราคุยถึงเทคนิคกันแล้วมันต้องมีดิคะเทคนิคในการที่แบบว่าเราเราเป็นเด็กคนหนึ่งที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็เพิ่งเริ่มทำงานไม่นาน
เขาก็เห็นเราเป็นคนดีเชื่อดีเขาก็เห็นเราอยู่แล้ว ผู้ใหญ่เขาก็ดูออก
เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นต้องบอกคุณผู้ชมนิดนึงวิธีการใช้ชีวิตให้ก้าวเข้าสู่การเป็นผู้บริหารจากเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่เรียนโรงเรียนที่ต่างจังหวัด
พูดจริงทำจริงอ่ะ
พูดจริงทำจริง ก็จะเกิด เป็นอภินิหาร
ถูก
ทำให้พี่มาเป็นผู้บริหารแบบวันนี้ได้รวมถึงต้องมีความรู้ความสามารถแล้วก็ต้องตั้งใจด้วย
คืออันนั้นคนมาถึงวัยนี้มันต้องมีอยู่แล้วล่ะมันไม่มีมันไม่รู้งานตัวเองมันมาไม่ได้หรอก
อือฮึ
อืม
นะคะนี่คือส่วนของชีวิตครอบครัวนะคะมาดูถึง hobby ที่วันนี้จะมาคุยเป็นหลักกันดีกว่าอยู่ที่ร้านนี้จำเป็นที่ต้องพูดถึง รถฮาร์เลย์ รถฮาร์เลย์พี่มีความชอบมานานหรือยังคะ
จริงๆเล่นมอไซค์มาเยอะมันจะขับรถโมโตคอร์สวิบากนู่นน่ะ
อือฮึ
ใส่หมวกกันน็อกกระโดดเนินอะไรด้วยนะ
อ๋อที่เป็นรถล้อใหญ่ๆอย่างนั้นป่ะคะ
มา รถวิบากอะรถที่ขับกระโดดอะ
อือฮึ
แล้วก็ mountain bike ก็มาพักหนึ่งออฟโรดก็มาพักหนึ่งเข้าป่าเข้าเขา
ค่ะ
เออ โอ้เยอะอะเยอะอืมแล้วก็ จริงมอไซค์นี่เป็นของรักในเด็กๆละเล่นมาตั้งแต่เด็ก
อือฮึ
ก็มาถึงเนี่ยก็พอดีเพื่อนรักกัน
ค่ะ
มาขายฮาร์เลย์
อือฮะ
ก็ก็ขาย บี เอ็ม ขาย มอไซค์ที่เรามีทั้งหมดออกไปหมดรวบซื้อคันฮาร์เลย์ให้เดียว
<laughs> อ๋อเอามอเตอร์ไซค์ที่เราชอบนี่แหละรวมตังกันเพราะว่าฮาร์เลย์นี่ก็ราคาคันหนึงก็ไม่ใช่ถูกๆใช่ไหมคะ
ก็
เสน่ห์ของฮาร์เลย์คืออะไรทำไมเราถึงยอมทิ้งสิ่งที่เราชอบตั้งหลายอย่างมาจับเขาอย่างเดียวอะ
มันรถมอเตอร์ไซค์เหมือนกันสุดท้ายเพื่อนนี่มันขี่มันก็สไตล์เดียวกันอ่ะ
อืม
หนึ่งนะ คนขับฮาร์เลย์เนี่ยจะไม่ค่อย expect อะไร
อือฮึ
ไม่คาดหวังอะไร
อือฮึ
คืออยากขี่ อยากเที่ยว ก็ไป
อือฮึ
ไม่ต้องคาดว่าคนนั้นจะมากับเรา คนนี้จะไปกับเรา รัก คือโทษนะ รักกูหรือเปล่า มึงรักกู ไม่มี คือทุกคนก็ทวนพร้อมหมดแล้วอ่ะ อืม
อืม
คนไม่ต้องการอะไรจากกันอ่ะ ถือว่าเป็นเพื่อนกันเฮฮา
พูดเป็นหลักเป็นการกันเลยดีกว่า อยู่ในวงการไฟแนนซ์อย่างเงี้ยแนะนำพวกเราหน่อยรวมถึงตัวแนนแล้วก็ทีมงานคุณผู้ชมด้วย วิธีการบริหารเงินที่จะทำให้เรามีเงินเก็บจนสามารถมี hobby ที่เราชอบได้ใช้เงินได้แบบเต็มที่ของเราเนี่ยเราบริหารยังไงดีคะ
ทุกคนเนี่ยนะมีชีวิตสังเกตนะ ตอนเราเด็กๆ เงินเดือนระดับหมื่น
อือฮึ
ก็ใช้ระดับหมื่น เงินเดือนสามหมื่นก็ใช้สามหมื่นจริงๆแล้วเนี่ยถามว่าเราเนี่ยขึ้นมาเนี่ยเรารู้สึกเปลี่ยนแปลงในชีวิตตัวเองไหม ไม่มีใครเขารู้สึกเปลี่ยนแปลงนะ
ก็ใช้ตามที่ได้อือฮึ
มันจะใช้ตามกันไปอย่างนั้นน่ะ อันเนี้ยถามว่าถูกไหมเนี่ย อย่าลืมนะ ตอนเราหกสิบทุกคนเนี่ยหยุดทำงานไม่มีตังค์แล้วนะ
ค่ะ
ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
อือฮึ
โอเค เริ่มต้นของชีวิตเนี่ยในช่วงสิบปีแรกเป็นอย่างนี้ได้
ค่ะ
เราเหลือเวลาทำงานอีกสามสิบ สามสิบ สี่สิบปีเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
อือฮึ
เริ่มแรกๆเนี่ยอาจจะเก็บสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน อีกสักสิบปีหลังเก็บสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อน
อืม
เหลือท้ายๆที่เขาเก็บเยอะๆ หกสิบปีเนี่ยจะได้เป็นภาระกับรัฐบาล
ค่ะ
คือมันเป็นวิธีมัน concept มันต้องเป็นอย่างนั้นแต่ถามว่าไอ้ที่เราไป invest invest ยังไงเนี่ย อันนั้นอีกเรื่องหนึ่งอะต้องมีวินัยตรงนี้อะไม่งั้น มีร้อยเก็บแปดสิบนี่ก็คงไม่ใช่ละชีวิตเราเกิดมาครั้งเดียวนะ
อือฮึ
ไม่ใช้เอาให้ใครอะ
อือฮึค่ะก็คือสมมุติว่าตอนนี้แนนได้เงินเดือนระดับต้นก่อนอ่ะระดับระดับระดับหมื่นก็เก็บสิบเปอร์เซ็นต์ก่อน
ลูกเราก็อืม ไม่ถ้าถ้าใหม่ๆยังไม่ต้องขนาดนั้น ใช้ชีวิตตัวเองก่อนด้วย
อ๋อ
มันยังไม่จำเป็นเพราะเรามีเวลาทำงานไกลมาก
ค่ะ แล้วควรจะเริ่มเก็บเมื่อไหร่คะพี่
ก็สักสิบปีแรกเนี่ย ยังไม่ต้องหรอก ใช้ชีวิตซื้อสิ่งที่ตัวเองชอบเพราะใจมันเป็นอย่างนั้นทุกคนอยู่แล้วล่ะ อย่าไปฝืนมันเลย มันไม่ใช่อ่ะสิบ สิบเอ็ดปีสิบเป็นต้นไปต้องคิดแล้วนะ
อือฮึ
ต้องเริ่มสักสิบเปอร์เซ็นต์ละ
โอเค
เอาใส่ไว้ แล้วสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยอย่าลืมเรื่องดอกเบี้ยนะสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยถ้าเกิดเก็บสิบบาทเนี่ยนะ
ค่ะ
อีกสามสิบปีข้างหน้าเนี่ยสิบบาทนี่มันสิบบาทนะ เป็นหลัก triple double เลยนะ ในเรื่องของดอกเบี้ย ทบต้นทบดอกนี่นะ มันจะทำให้เงินเราตอนแก่เนี่ย เยอะ
ก็คืออย่าเพียงแต่ว่าเก็บเงินเหมือนสมัยก่อนเราเก็บเงินใส่ไหแล้วก็ฝังไว้ไม่ใช่แบบนั้นคือเอาเงินไปลงทุนต่อ
ไม่ใช่ ถูกต้อง แล้วยิ่งรัฐบาลก็มีอะไร benefit ที่เป็นภาษีพวกนี้นะ จัดการซะ แอล พี เอฟ อาร์ เอฟ สะสมไว้เลย รับรอง
โอเค
แก่มาไม่ต้องให้ลูกเลี้ยงอ่ะ
อ่าฮะก็คือพี่โอ๋กำลังจะบอกเราว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราก็ควรจะใช้ชีวิตให้เต็มที่สิบปีแรกเนี่ยถ้าคุณอยากจะใช้ให้เต็มที่ก็
ครับ ใช้ไป
ก็มีเก็บไว้เผื่อเรื่องค่ารักษาพยาบาลอะไรเบาๆเท่านั้นเองจริงๆแล้วรัฐบอกให้เราเริ่มประกันสังคมอยู่แล้วด้วยแต่หลังจากนั้นมาคุณต้องเริ่มคิดแล้วว่าเมื่อคุณอายุหกสิบ
ใช่
ห้าสิบเมื่อไหร่
คุณคุณจะไม่มีรายได้แล้วนะ
มีรายได้ยิ่งบางคนไม่มีลูกคราวนี้ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ก็คือเก็บแต่ไม่ใช่เก็บเงินใส่ไหมาก่อนเก็บใส่ตู้เอาไว้ไม่ใช่อย่างนั้น
หรือไม่ใช่เก็บเกินไปจนเรียกว่า ขี้เหนียวอะ
อืมกระเบียดเกษียณตัวเองก็ไม่ไหว
อย่างนั้นชีวิตไม่มีความสุข มันไม่รู้เพื่ออะไร
อือฮึ
เพราะสุดท้ายก็เกิดมาครั้งเดียวหมดอะ
นะคะ
ลูกให้เขาเรียนให้เขาทำงานได้เองไม่ดีกว่าเหรอ
อือฮึ
โตมาให้เขาไปสู้กับชีวิตเองไม่ดีกว่าเหรอเราแค่ส่งเสริมเขาจนถึง เราคงไม่ต้องมาเลี้ยงเขาจนถึงตายมั้งไม่ใช่อะ โตมาก็หน้าที่เขาอยู่แล้วแต่เราก็ไม่หวังพึ่งเขาเลี้ยงเราเหมือนกันนะ
อือฮึ
ก็แค่นั้นอ่ะคนทำหน้าที่ของตัวเองไป
นะคะคุณผู้ชมนี่คือแนวทางในใจที่หลายๆคนอยากทำแล้วยังไม่กล้าที่จะออกมาทำบางคนตอนนี้อาจจะฟังในเทปเราแล้วอาจจะเถียงในใจว่าแบบนั้นไม่ได้แบบนี้ไม่ใช่สุดท้ายแล้วคุณก็เถียงอยู่กับตัวเองไม่ได้เริ่มเดินหน้าก้าวที่จะทำสักครั้งหนึ่งนะคะสุดท้ายค่ะแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น case study แบบหนึ่งแล้วกันใครจะเอาแบบอย่างก็ไม่ว่าแต่ใครมีเถียงในใจสุดท้ายอาจจะได้คำตอบแบบพี่โอก็ไม่แน่อยู่ที่คุณจะเลือกค่ะคุณเลือกแบบไหนบั้นปลายของคุณก็จะไปทิศทางนั้นพูดถึงทีมงานเราบ้างนะเราตอนแรกเราอยู่กันมาสามคนก่อนน้องแนนยังไม่มาเนาะอยู่กันมาสามคนก่อน
ใช่ครับ
ตอนนั้นที่อยู่กันสามคนน่ะเป็นยังไงบ้างเล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ขลุกขลักล้มลุกคลุกคลาน
<chuckles>
แรกๆโอ้โห
ต้อง
บอกกันไป
เล่าเลย
บอกว่า
เลย
เล่าได้เลย
ต้องบอกว่าทุกอารมณ์อะครับกับการทำงานนี่แบบ
อืม
<tsk> มีช่วงที่แบบ เออ เหนื่อยก็ให้กำลังใจกัน
อ่าฮะ
อ่า บางช่วงก็แบบมีปัญหาทะเลาะกันนิดหน่อย
ทะเลาะกัน
อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่คนทำงานด้วยกันแล้วจะไม่ทะเลาะกัน
<chuckles>
ใช่
จริง
ด้วยความจริงจังของทั้ง สาม คนในการทำงานด้วยอะครับ
อือหือก็คืออยากจะผลิตงานให้ออกมาดีเนาะ
ก็เลยแบบ อยาก ใช่ครับ ต่างคนก็มีแนวคิดอะไรที่ไม่เหมือนกัน บางทีก็อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจอะไรกันบ้างเข้าใจผิดกันบ้าง
อืม
อะไรอย่าง
ใช่
นะคะ
เงี้ยครับ
ต้องบอกว่าเราเนี่ยเป็นทีมงานรุ่นใหม่เรียกว่ายุคใหม่ละกันเราเป็น generation ที่ใหม่มาก
ครับ
ก็คืออายุพวกเราแต่ละคนเนี่ยคือยี่สิบกว่าทั้งนั้นเลยก็คือผู้ใหญ่เนี่ยบางท่านก็อาจจะมองมีมองมาเหมือนกันก็คือบอกกับเรามาว่าเออยังเด็กเกินไปนะกับการทำงานแบบด้วยตัวเองเพราะเราไม่มีผู้ใหญ่ที่แบบมาอยู่ในทีมเลยไงแต่ผู้ใหญ่ก็คือจะคอยมองคอยดูแลอยู่แบบใกล้ๆใกล้ๆนั่นแหละแต่เราก็ค่อยๆคิดกันเองทุกอย่างอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วปัญหามันเกิดขึ้นแน่นอนเรา
ใช่ ใช่
ครับ
คือต่างคนต่างมาต่างจิตต่างใจ
ต่างความคิดอืม
กว่าจะ blend เนี่ยคุณผู้ชมหลอมรวมให้เราเป็นทีมงาน One Day แบบนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย คือ
ถูก
จะบอกว่า อันนี้ก็คุณผู้ชมลองเอาไปเก็บไปใช้ดูได้เนาะ
ครับผม
ก็คือการเริ่มต้นกับการทำงานที่ใหม่เริ่มต้นกับการทำงานกับทีมใหม่ๆกับคนใหม่ๆเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งคุณอย่าลืมความเป็นตัวเองถูกป่ะ
ถูกใช่ค่ะ
ถูกครับ
อย่านะคะเคยพยายามเราเคยพยายามจะลืมความเป็นตัวเองกัน
อืม
อย่าต้องบอกว่าอย่าพยายามจะเอาใจอีกคนหนึ่งในทีม
พยายามจะ อืม
แล้วเราต้องลำบาก
ใช่
หรืออะไรยังไง
ใช่
คือ เป็นตัวของตัวเอง แต่ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ฟังใครเลยอืม
อืม อือหือ
ใช่ครับ
เราต้องคอยรับฟังคนอื่น
ถูกต้อง
แล้วเราก็เอามา adapt กับตัวเองอืม
อือหือ อันนี้เป็นความรู้จากประสบการณ์ของเรานะคะก็อย่าลืมในการเป็นของตัวเองแต่ว่าก็ต้องเอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ
ครับ แล้วต้องบอกว่าตอนนี้ก็ มีความสุขมากๆกับการได้ทำงานกับทีมนี้ครับ
อือหือเรื่องที่สำคัญนี่แหละคุณผู้ชมถ้าคนเราไม่เคยล้ม
ครับ
ไม่เคยทะเลาะไม่เคยผิดพลาด มันจะไม่สามารถที่จะรู้ใจกันได้
ใช่
เพราะเราก็คือจะปิดกั้นหัวใจไงเราจะบอกเฮ้ยไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่า
ใช่ ถูกต้องครับ
อันนี้ก็เออเก็บไปใช้กันได้เนอะอ่ะน้องแนนมาใหม่สำหรับทีมเราแล้วกันเนอะให้พูดถึงทีมเราหน่อยเดือนกว่าๆเองเป็นยังไงบ้างคะ
ครับ
เดือนกว่าๆก็ที่ได้ทำมานะคะ ก็ได้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างเลย
อืม
และก็ได้อันดับแรกเลย ได้ความเป็นระเบียบ
ความเป็นระเบียบโอ
ความเลย
ใช่
เค
อุ้ยแต่พี่แนนนี่ไม่มี
ค่ะความเป็นระเบียบ
ยังไงครับ
ระเบียบเลยนะทำไมได้อยู่กับพี่แนนแล้วได้ความเป็นระเบียบ
ก็เพราะฉันไม่มีน้องต้องมีไง
ก็คือเราจะต้องคอยดูคิวงาน คอยดูเช็ค
อืม
อืม
เวลาตลอด
อืม
เราจะห้ามพลาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดเราพลาดไปนิดเดียวเนี่ย
ใช่ เพราะแขกผู้ใหญ่มาก
ใช่ พี่คนตัดก็จะลำบากแล้วใช่
จะเหนื่อยจะเหนื่อย
ถูก
จะเหนื่อย
จะเหนื่อย
ต้อง
เราเราเราก็ต้องเป็นคนที่รอบคอบ
ที่คนตัด
แล้วก็
อืม
ฝึก